สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนขอนำเสนอให้ชมกับบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นด้วยค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 375 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านพัก บรรยากาศดีค่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำปิงนะคะ ตั้งอยู่ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน บ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ อยู่ใกล้แม่น้ำปิง ราคา 1,300,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีโรงจอดรถ มีสนามบริเวณกว้างๆเลยนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้วัดด้วยนะคะท่าน 1,300,000 บาทนะคะ บ้านมือสองตามสภาพพร้อมที่ดินกว้างๆ ท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ที่จังหวัดลำพูน ลองเข้าไปดูแปลงจริงกันก่อนนะคะ ไปดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เผื่อสนใจนะคะ ซึ่ง JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายพร้อม ID Line ด้วยนะคะ ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ จะได้โทรนัดล่วงหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ